โคตรคิดถึงพวกมึงเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ
สวัสดีเพื่อนๆ กูเสียใจมาก
หม้อปลาร้าทำร้ายมึง
หม้อปลาร้า ทำปากกูเปิด
ถ่ายถ่ายถ่าย เป็นนะ ควันควัน
คือกูแสบปากไงเนี่ยเนี่ย
อืม
เอ๊ะ
ร้องไห้ทำไมเบลเบลเสียใจอะไรเบล เบลไม่ได้ใช่ไหมเบล
กูไม่ได้
อุ๊ย
นี่แหละจะรักกูก็ตรงนี้แหละ โอ้แสบปาก
หม้อปลาร้าหม้อปลาร้าฟินอีกที ใครอยากกินมานะคะ ร้านริมคลองร้านริมคลอง
หม้อปลาร้าที่อะไรสีนี้ พอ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย ไปแหละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูปากกูดิ โอ้ย